ชื่อ กลุ่ม เหมาถี กลุ่มเหมาถีค่ะ เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะกลุ่มนี้นะคะก็กลุ่มนี้ปังนะ เจนุกอยู่กลุ่มนี้ก็คือปังนะคะ กลุ่มลิงก์ด้านล่างของฟรีแม่ถ้าแม่ไม่พอใจแม่กดออกได้เลยไม่เสียตังค์ไม่ได้บาทหนึ่งเจนุกไม่หลอกทุกคนแน่นอนค่ะลิงก์ด้านล่างนะคะก็คือเป็นกลุ่มแนวทางเอาไว้ดูแนวทางนะคะเผื่อแบบว่าใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีรีบกดเข้าได้เลยกลุ่มนี้ปังค่ะ เออกลุ่มนี้ปังเฮงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคนอ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาแล้วขออีกคนละหนึ่งแชร์ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะกลุ่มฟรีไม่เสียตังค์ไม่เสียค่าใช้จ่าย โอเคนะแม่แม่มา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ อ่ะแชร์ถึงแล้วแชร์ถึงแล้ว แชร์ถึงแล้ว แชร์ถึงแล้ว มา หัวใจไร้ว้าวรัวๆค่ะใครแคปไม่ทันนะคะเจนุกให้แคปแค่ครั้งเดียวนะ ให้แคปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะให้แคปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ให้แคปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เออใครบอกว่าอุ้ยเจนุกไม่ทันเลยขอดูใหม่คือไม่ทันคือไม่ทันนะคะแม่แม่ เจนุกให้แคปแค่ครั้งเดียวใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ มา เออพิมพ์พร้อมมาเลยมาถึงเวลาที่ต้องแคปละ ถึงเวลาแล้วถึงเวลาละ สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนนะคะขอนี้เจนุขอให้แม่แม่ทุกคนโชคดีเฮงปังๆไปด้วยกันนะคะ มา มา โอเคมาเลยจ้ามา เก้าพันเก้าอุ้ยหนึ่งหมื่นแล้วหรอหนึ่งหมื่นแล้วแป๊บนึงนานนี้คนจะดูถึงหมื่น ขออนุญาตนะคะอุ้ยสวัสดีหนึ่งหมื่นคนค่ะมา มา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 เดี๋ยวเจนุขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะไม่ได้คนดูหนึ่งหมื่นมาแล้ว โอเคสวัสดีค่ะคนดูหนึ่งหมื่นคนนะคะวันนี้ขอให้ปังๆไปด้วยกันนะคะ มา ลิงก์ด้านล่างนะกลุ่มฟรีนะกลุ่มฟรีไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวค่ะไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวค่ะมาแม่มา โอเค นะคะ ใบแรกที่เจนุปล่อยไปนะ อ่ะเดี๋ยวเจนุจะให้ดูใบแรกก่อน นี่ค่ะอันนี้คือใบเขียวนะคะใครยังไม่ได้ดูได้เลยใบเขียวนะ เจนุฟันรูดแปดนะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามหกหนึ่งเก้าศูนย์อัดแปดสอง ใครว่าเรียกเยอะไม่ต้องตามนะคะสามตัวมีหนึ่งแปดสองกับเก้าสองแปดนะคะแม่ นะคะ เอออ่ะดู capture ค่ะ capture นะ อ่ะนะคะแล้วก็เลขความฝันค่ะเลขความฝันนะคะ เลขความฝันนะคะ อ่ะเลขความฝันเผื่อใครยังไม่ได้มีเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองเจ็ดนะคะอาจชอบตามไม่ชอบผ่าน ห้าสี่สามสองหนึ่งอันนี้คือเลขความฝันนะคะแม่แม่ทุกคน เลขความฝันนะคะ โอเคเผื่อตรงใจใครนะคะ อ่ะ แล้วก็แป๊บหนึ่งอันนี้คือสายด่วนค่ะสายด่วน อันนี้คือสายด่วนนะคะ สายด่วนใบนี้ค่ะมา อ่า อ่ามาสายด่วนชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะสายด่วนวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหก อ่ะเจนุให้ capture ค่ะ มาแช่นานๆเลย ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ อ่ะดูค่ะ capture ค่ะมา เฮงๆนะคะเข้ากลุ่มได้ค่ะกลุ่มยังเข้าเต็มทันอยู่นะคะกลุ่มยังไม่เต็มนะคะ กลุ่มแนวทางยังไม่เต็มสายด่วนมีเฉพาะเลขสามตัว ผิดถูกประการใดเจนุกขออภัยด้วยเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร นะคะ โอเคสายด่วนอันนี้คือสายด่วนนะอ่ะให้ดูนานๆเลย ให้ดูแบบนานๆเลยค่ะให้ดูแบบนานๆเลย โอเคนะ รีบเลยค่ะลิงก์ด้านล่างยังทันนะคะ ลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนยังทันค่ะ ลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อน ยังทันค่ะยังทันค่ะยังทันค่ะ รวยๆค่ะรวยๆค่ะวันนี้รวยๆค่ะ อ่าโอเคทันนะ ทันนะคะ ทันนะแม่แม่นะ ทันนะคะ เจนุขอให้แม่แม่ทุกคนโชคดี วันนี้ขอให้เป็นวันของเราแม่แม่จ๋า ขอให้วันนี้เป็นวันของเรานะแม่นะขอบคุณที่ยังติดตามยังเอ็นดูเจนุกคนนี้อยู่ ไม่ว่าจะผิดหรือถูกเลขเข้าหรือไม่เข้าแม่แม่ทุกคนไม่เคยว่าด่าหรือเจนุกเลย เจนุกสังเกตเจนุกแบบดูคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะหลุดหรือจะเข้าแม่แม่ทุกคนไม่เคยด่าเจนุกหรือว่าเจนุกเลยแม้แต่คนเดียวมีแต่ให้กำลังใจ เจนุกขอให้วันนี้ แม่แม่ทุกคนโชคดีไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ขอบคุณค่ะ